รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีวันพระค่ะ
สวัสดีวันพระค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าวันหยุดสุดพิเศษกับช่วงเวลาดีๆที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์จะชวนทุกท่านมาอภิรมย์ทางปัญญากันค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปร่วมกิจกรรมพิเศษซึ่งทางบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนจัดขึ้น เชื่อว่าทุกท่านจะต้องชอบอย่างแน่นอน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
กิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นนัดพิเศษในปีนี้ ทางพุทธปัญญาชมรมบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ได้จัดขึ้นณอาคารเดอะธาราถนนแจ้งวัฒนะ เพื่อให้ผู้บริหาร พนักงาน และประชาชนผู้สนใจทั่วไป ได้รับสารธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในวิถีแห่งพุทธะ พร้อมทั้งแนวทางในการปฏิบัติสมถะและวิปัสสนากรรมฐานที่จะสามารถนำไปทวนใช้ได้ในทุกโอกาสอย่างเหมาะสมค่ะโดยมีคุณยุทธศักดิ์ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ร่วมเป็นประธานในพิธีเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานหลังจากร่วมบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ ทำสมาธิให้จิตใจแน่วแน่ดีแล้ว เราจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมฟังธรรมและปฏิบัติธรรมกันต่อนะคะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ ท่านมหาฤทธิเดชสุเมธี เจ้าอาวาสวัดสนมหมากย่าจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมคณะสงฆ์จะเป็นผู้นำทุกท่านฝึกการเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน แต่ก่อนอื่นขอเชิญชวนทุกท่านร่วมฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระมหาฤทธิเดชสุเมธีกันก่อนในหัวข้อตามกระแสพุทธค่ะ
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัท ผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มปีติยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาเห็นพวกเรานั่งกันอย่างเป็นระเบียบเต็มห้องปฏิบัติธรรม ในบรรยากาศในห้องแอร์แบบนี้ วันนี้ท่านพิธีกรท่านตั้งหัวข้อไว้ว่า
ตามกระแส
ตามกระแสพุทธ
พุทธ
กระแสในภาษาบาลีภาษามคธว่าโสตะ โสตะคือกระแสของบุคคล กระแสก็คือกระแสที่พัดพาไป มีอยู่สามอย่าง ลักษณะของคนทุกวันนี้ หนึ่ง อนุโสตะ โสตะแปลว่ากระแส อนุโสตะคามี ประเภทที่ตามกระแส คือลอยตามน้ำ ชีวิตของคนเราทุกวันนี้ ในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน เชื้อชาติใด บางคนก็ปล่อยตามกระแส อยากคิดอะไรก็คิด อยากทำอะไรก็ทำ ไม่มีการหักห้ามจิตใจ เหมือนเราอยู่ในท่ามกลาง น้ำอันเชี่ยวกราด น้ำไหลแรงๆ แต่เราไม่ว่ายน้ำ ไม่กางมือกางเท้าออก ปล่อยตัวให้น้ำมันพัดตกต่ำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะถูกโขดหินบ้าง ถูกตอไม้บ้าง กระทบกระทั่ง นี่แต่จะเจ็บตัว แล้วก็ตายในที่สุด จะเป็นเปรียบทุกวันนี้ก็คือหมดเนื้อหมดตัว เพราะตามกระแส อีกประเภทหนึ่งนี่ อีกประเภทหนึ่งก็คือปฏิโสตคามี คือพวกที่ทวนกระแส พวกที่ทวนกระแสก็คือผู้ที่มีสติหักห้ามจิตใจ พูดง่ายๆก็คือกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าจะพูดให้เข้าใจมันง่ายๆเอาแคบๆก็คือกลุ่มอย่างพวกเราทั้งหลายที่ทำกันอยู่ในขณะนี้ หรือกลุ่มไหนก็ตามที่มีการฝึกฝืนความรู้สึก ฝ่ายต่ำของตนเอง การปฏิบัติธรรมใช่ว่าเราจะนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเดียว ชาวพุทธส่วนมากก็คิดว่าถ้าปฏิบัติธรรมคือต้องมานั่งสมาธิหรือต้องเดินจงกรม แต่นั่นมันคือระบบคือรูปแบบ รูปแบบที่ต้องทำ เหมือนเราเรียนเรียนหนังสือนี่นะ ถ้าเราเรียนในห้องเรียนเราจะเรียนได้เร็วกว่า พวกที่เรียนนอกห้องเรียน การเรียนนอกห้องเรียนก็คือการตามรู้อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น การปฏิบัติธรรมก็คือการ ทวนกระแส กระแสกิเลสกระแสสังคมโลกภายนอก ฝึกฝืนความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเราอยากไปกินเหล้าอย่างนี้เราห้ามจิตห้ามใจตนเองไม่ให้ไปอยากสูบบุหรี่นะห้ามจิตห้ามใจ อยากไปเที่ยวอย่างนี้ แต่ในขับในบาร์เราห้ามจิตห้ามใจนั่นคือทวนทวนความรู้สึกไฟต่ำ การทวนนั้นก็คือการหักห้ามนั้นคือการประพฤติปฏิบัติธรรม ห้ามความรู้สึกตนเองที่จะตกไปในไฟต่ำอย่างเราปฏิบัติธรรมนี่แหละมันอยากคิดนะเราก็รู้รู้เท่าทันความคิด มันอยากพลิกเรายังไม่พลิกก่อนมีสติรู้ก่อน นั่งไปนิดๆหนึ่งๆมันอยากออกแล้วอยากไปเข้าห้องน้ำจิตมันดิ้นมันแสดงอาการ เราจึงมีการปฏิบัติธรรมรวมหมู่รวมคณะเยอะๆวันนี้เราใช้เวลาไม่มากนะสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ย แต่อยากให้มันเกิดประโยชน์เกิดผลมากที่สุดเอาไปต่อยอดอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่ว่าเราจะมาเอาผลอยู่ตรงนี้ คราวนี้ถ้าผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมในรูปแบบมาก่อนก็ให้คิดเสียว่า อันนี้คือการมาเริ่มต้น มาเริ่มต้นมาอาศัยหมู่อาศัยคณะ เป็นพลังธรรมเป็นพลังใจให้แก่กันและกัน ทุกท่านที่มาวันนี้ถือว่ามาเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกัน มาเป็นพลังธรรมให้แก่กันและกัน พระพุทธเจ้าท่านอุปมาเหมือนกับคน โคเหมือนกับโคที่จะข้าม ข้ามท่าข้ามฟาก โคตัวหัวหน้าฝูงเขาจะฉลาดเขาจะดูท่าที่ลงตรงไหนลงแล้วสามารถไปได้หมดน้ำไม่เชี่ยวกราด ตรงไหนลงแล้วโคเล็กโคน้อยสามารถลงได้ ท่านก็จะพาหมู่คณะข้ามไป โคเล็กโคน้อยโคหนุ่มโคสาว โคลูกอ่อนก็จะลอยข้ามไปตัวเล็กตัวน้อยก็ใส่เกาะเกยคาง ตัวใหญ่ๆข้ามไป จนไปถึงฝั่ง พวกเรามารวมกันอยู่ที่นี่หลายรุ่นหลายระดับหลายสติปัญญา แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่สั่งสมอบรมมา ลึกตื้นหนาบางแต่มารวมกันทั้งหมด ผู้ที่สติปัญญายังน้อยยังไม่มากก็อาศัยผู้ที่มีบารมีมีสติปัญญามาก ก็เกยกันไป ข้ามกันไป จะถึงฝั่งหรือไม่ถึงฝั่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรามาที่นี่วันนี้จึงมาเป็นพลังธรรมเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันในการที่จะสร้างกระแสน้อยๆกระแสแห่งธรรมนี้ เพราะกระแสแห่งโลกมันรุนแรงเหลือเกินทุกวันนี้ เราออกไปจากนี้ก็จะเป็นอีกโลกหนึ่ง เราอยู่ในนี่ก็เป็นอีกโลกหนึ่ง จะสมมุติ อุปมาเหมือน พรหมโลกน้อยๆก็ได้ แต่จิตมันสงบเยือกเย็นไม่เอาอะไรไม่โกรธไม่เกลียดอะไรผู้ใดมันสงบเย็นก็แสดงว่าจะสมมุติเป็นนิพพานน้อยๆนิพพานชั่วขณะอย่างนี้ก็ว่าได้ก็ไม่ผิด เพราะเราได้ทวนกระแสธรรมเราทวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ ด้วยการสร้างสติ วันนี้เราจะมีการเดินจงกรมตามที่ท่านพิธีกรท่านบอกว่าให้มีการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ยกแรกอย่างละสิบห้านาทีสร้างสติสิบห้านาที นั่งสิบห้านาที ยกที่สองก็เพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบนั่งยี่สิบยกที่สาม ยี่สิบห้านั่งยี่สิบห้า อันนี้คือการสร้างสติ หรือเรียกอีกหนึ่งว่าทวนกระแสนั่นแหละ ทวนกระแสความคิดความคิดเรามันกระจายไปทั่วมันแตกซ่านไปทั่ว เราไม่ค่อยได้ฝึกได้ฝืนไม่ค่อยได้หักห้ามไม่ค่อยได้ดู พอมาที่นี่เราก็จะได้ดูดูความคิดเฝ้าดูความคิดของเรา ขณะที่เดินขณะที่นั่ง เมื่อเราทวนไปทวนมาที่นี่ ถ้าเราทำบ่อยๆทำมากๆไปเรื่อยๆทวนไปทวนมา จะถึงที่สุด เขาเราไม่ต้องทวนก็คือที่ตัดตูถึงที่ตั้งมั่น ถึงที่ตั้งมั่นคือมั่นคงแล้ว ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ จะเป็นวัดป่าวัดบ้านที่ไหนก็ตาม เมื่อถึงที่สุดแล้วนี่ ท่านทวนกระแสมาอย่างหนักแล้วนะ ถึงที่สุดแล้วท่านไม่ต้องทวนอีก แต่บางครั้งเราสังเกตเห็นว่าเอ๊ะท่านทำอะไรเหมือนมีกิเลสเหมือนคนไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ท่านอาจจะทำตามอำนาจนิสัยวาสนาของท่าน ทำตามนิสัยแต่ไม่ทำตามกิเลส อาจจะยากหน่อยคำนี้แต่ถ้าเราประพฤติปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเข้าใจว่า เอ๊ะกิริยาของท่านแบบนี้นั่นคืออะไร ทำตามนิสัยของท่านบางรูปท่านอาจจะสูบบุหรี่อาจจะแสดงกิริยาท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้ นิสัยวาสนาของท่านแต่ด้วยอำนาจของกิเลสจิตใจความบริสุทธิ์ในใจแล้วของท่านมี นั่นคือทิตัตโตคือไม่ต้องทวนถึงที่ที่สุดที่ตั้งมั่นแล้ว การสร้างสติหรือการปฏิบัติธรรมในรูปแบบ ที่ได้ผลที่สุด ที่ได้เห็นมาในทุกวันนี้ก็คือ หนึ่ง การเดินจงกรม สอง การสร้างจังหวะ สิบสาม จังหวะ ยกมือขึ้นยกมือลง หลายคนอาจจะเคยทำ แบบนี้ มันจะไม่ง่วง มันจะไม่ง่วง จะได้สติมาก เราเดินจงกรม เราก็ไม่ง่วง แต่บางคนเดินก็ยังง่วง มานั่ง ก็ยิ่งดีเนี่ย แต่เราเดินเพื่อให้สติดี ให้มันเหนื่อยด้วยนะ ให้เหนื่อยด้วย เวลามานั่งมันก็จะไม่หลับ จะไม่หลับและจะไม่ฟุ้ง ถ้าเรามานั่งเอาดิบๆนี่ ลองสังเกตเนี่ย นั่งในห้องพอเข้าไปกลับจากบ้านเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเนี่ยเข้านั่งเนี่ย หลับอย่างเดียว เพราะอะไร ไม่มีเหตุ เราต้องสร้างเหตุก่อน สร้างสติก่อน เหมือนเราสวดมนต์นี่แหละ เมื่อตะกี้นี้ ท่านสร้างเหตุให้ก่อนแล้ว มีการสวดมนต์ก่อนเล็กๆน้อยๆ จากนั้นก็มานั่งฟัง ถ้าเราให้พวกเรามานั่งเลย ภาษาอีสานนั่งปั๊บแปบหลับแหละ <laughs> เพราะอะไร สติไม่มี มันก็เลยหลับ แต่เรียกว่าสงบระงับ อย่างนั้นก็ไม่ผิด ท่านจึงให้มีการเดินจงกรมเสียก่อน อานิสงส์จงกรม ท่านก็บอกไปอยู่แล้วห้าข้อ หนึ่งนะ ปทานคโมโหติ ทำให้ทนต่อการเดินต่อการทำความเพียร ต่อการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมนี่จะนั่งอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องเดินด้วย นั่งด้วย นอนด้วยระบางครั้งถ้ามันเหนื่อย แต่ให้เป็นอิริยาบถพักผ่อน อิริยาบถนอน ทนต่อการทำความเพียร นั่งอย่างเดียวทั้งวันก็ไม่ได้ แล้วเป็นโรคเป็นภัย สองนะ อัฏฐานคโมโหติ ทนต่อการเดินทางไกล สมัยก่อนสมัยโบราณไม่มีรถเก๋งรถปิกอัพรถโดยสารทุกวันนี้ พระจะไปนั่นไปนี่ ต้องเดิน คนไหนเดินจงกรมบ่อยๆ เดินทางไกลๆ ธุดงค์ได้ไกลๆ ไม่เหนื่อย สาม อัปปาพาโทโหติ ทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ถ้าเรากินอาหารแล้วมาอาบน้ำเป็นอย่างไร แก่ง่ายใช่ไหม ตามหลักการแพทย์ก็ว่า ธาตุไฟมันอ่อน กินข้าวมาใหม่ๆไปทำงานเลยหนักๆก็ไม่ได้ แก่เร็วอีก เพราะไปใช้พลังงานทันที มีวิธีก็คือ รับประทานอาหารใหม่ๆนี่ เดินเบาๆ หรือทำอะไรเบาๆ การเดินจงกรมจึงทำให้เป็นผู้มีโรคภัยไข้เจ็บน้อย ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นภัย พระสมัยโบราณ ทุกวันนี้ก็ตามหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ เห็นไหมวัดป่า อายุยืนยืนทั้งนั้น เก้าสิบกว่าทั้งนั้น รูปที่ไม่มีวิบากสังขารนะ ไม่มีไม่มีวิบากขันธ์ บางคนทำความดีมาตลอด รักษาสุขภาพร่างกายดีมาตลอด เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะมองใจแย้งเยอะมากเลยทำไมเขาเป็นโรคมะเร็งทำไมเป็นนั่นเป็นนี่ อันนั้นคือ วิบากกรรมเก่าของเขา เหตุให้เกิดโรคเราก็มีอยู่ใช่ไหมหนึ่งเกิดจากจิตความเครียดบางคนไม่ค่อยมี สองเกิดจากอาหารบางคนการอยู่การกินมีระบบระเบียบมากกินของสะอาด สาม เกิดจากฤดู ก็รักษาสุขภาพอย่างดี สี่เกิดจากกรรม ตัวนี้สำคัญ กรรมก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตและวิบากกรรม วิบากกรรมนี่แหละเราไม่รู้ว่าเราทำกรรมอะไรมาบ้าง บางท่านบางคนรักษาสุขภาพดีมาตลอด เหล้าไม่แตะบุหรี่ก็ไม่ต้อง สิ่งที่เป็น อันตรายแก่ร่างกายไม่เคยหยิบเข้าใส่ในปากแต่เป็นโรคมะเร็งอายุน้อยๆนี่เยอะมาก ถ้าเราสรุปลงที่กรรมได้ยอมรับได้เนี่ยเราจะไม่ทุกข์ ความทุกข์จะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เรียกว่าเข้าใจธรรมก็ว่าได้นะเป็นเป็นแบบนี้ ข้อที่สี่ก็คือขายิตังสายิตังสัมมาปรินามังคัจฉตินะอานิสงส์การเดินจงกรมข้อที่สี่ ทำให้อาหารและน้ำที่เราดื่มกินเข้าไปถึงการย่อยสลายได้โดยง่าย ท้องไม่อืดและไม่เป็นโรคเป็นภัย ห้าข้อสำคัญในจังกมสูตร จังกมาทิคโตสมาธิจิรัตถิติโกโหติ ทำให้สมาธิเกิดเร็วและสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมนั้น ตั้งอยู่ได้นาน ถ้าเรามานั่ง ดิบๆสมาธิเกิดยาก ไม่หลับก็คิดสองอย่างนี้ แต่ถ้าเราเดินจงกรมก่อนแล้วมานั่ง จะสังเกตมันจะนิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ยิ่งถ้าคนไหนเดินดีๆไม่ค่อยเผลอเลย ไม่ต้องรอจนถึงสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะเราไม่เผลอแล้วเวลามานั่งมันก็นิ่งเร็ว สิบห้านาทีเหมือนกับห้านาทีสามสิบนาทีเหมือนกับสิบห้านาที อย่างนั้นคือมันนิ่งมันได้สติก่อนก่อนที่เราจะนั่งแล้ว การเดินจงกรมหนึ่งจึงเป็นการปรับเปลี่ยนอิริยาบถปรับเปลี่ยนอินทรีย์เอื้อต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมได้มากที่สุด พระพุทธเจ้าท่านก็ยังเดินจงกรมขณะท่านบรรลุโพธิญาณแล้ว หลวงปู่หลวงตาหลวงตามหาบัวนี่ แปดสิบเก้าสิบกว่าปีท่านก็ยังเดินจงกรมเพื่อบริหารธาตุขันธ์ เพื่อเป็นการบริหารร่างกาย แต่ของพวกเราคือต้องเน้นเพื่อสร้างสติ นั่นคืออานิสงส์ห้าข้อแต่เป้าหมายหลักจริงๆก็คือสร้างสติ สร้างสติให้เกิด ถ้าคนป่วยบางคนนอนหายใจพะงาบพะงาบเลยเนี่ย ทำอย่างไร บางคนเอามือนี่ดึงเดินเอามือเดินจงกรมนะขี่สร้างสติ แต่มาเคยไปเยี่ยมคนป่วยนอนติดเตียงอย่างนี้ ไม่มีไม่มีโอกาสได้เดินแล้ว ตาก็กระพริบไปไหนก็ต้องเอามือ สร้างสติ เวลาท่านไปก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีเพราะมีสติมีสติตายนะ ตัวนี้สำคัญ เอาเนาะตอนนี้ได้เวลา สมควรเอาลุกลุกลุกตั้งแถวดูที่สร้างสติในรูปแบบกรรมฐาน
เป็นที่น่าเสียดายที่เวลาในวันนี้ของเราอาจไม่เอื้ออำนวยให้ทุกท่านได้ร่วมปฏิบัติกรรมฐานกัน พรุ่งนี้อย่าพลาดชมนะคะ เพราะพระอาจารย์ยังมีคำแนะนำดีๆในการปฏิบัติมาฝาก ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเลยทีเดียวค่ะ
ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ
พรุ่งนี้เช้าเราจะมาร่วมฝึกการเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานจากกิจกรรมยกวัดนัดพิเศษกันต่ออดใจรอสักนิดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาของน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนสุภาษิตภาษาอังกฤษมาฝากเป็นข้อคิดให้กับทุกท่าน ดังนี้ค่ะ รู้จักฟังย่อมได้ปัญญา Wisdom is gained through attentive listening. Wisdom is gained through attentive listening. ถึงไม่ได้แต่ชอบธรรม ยังดีกว่าได้โดยไม่ชอบธรรม Being righteous without gaining is better than gaining without being righteous. Being righteous without gaining is better than gaining without being righteous. เป็นคนควรพยายามเรื่อยไป จนกว่าผลที่หมายจะสำเร็จ A man should keep on striving until his goal is achieved. A man should keep on striving until his goal is achieved. ไม่พึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ One should not strive for what is unbeneficial. One should not strive for what is unbeneficial. วิญญูชนตำหนิ ดีกว่าคนพาลสรรเสริญ It is better to be blamed by the wise than praised by the unwise. It is better to be blamed by the wise than praised by the unwise. ตนทำชั่ว ตัวก็เศร้าหมองเอง With evil done by oneself, one is defiled. With evil done by oneself, one is defiled. คนที่เป็นใหญ่จะต้องใคร่ครวญให้ดีก่อนจึงลงโทษ A sovereign should administer punishment with prudence. A sovereign should administer punishment with prudence. การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง The gift of the Dharma excels all other gifts. The gift of the Dharma excels all other gifts. หากคุณผู้ชมเองมีธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ